เก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับกลับเข้าสู่สนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่งช่วงสุดท้ายของวันนี้ก็จะไปตามเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งของคุณถวิลเปลี่ยนศรีนะฮะซึ่งความจริงถ้าย้อนรอยถอยกลับไปนี่ก็ร่วมสองปีแล้วตั้งแต่หกกันยาสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะฮะตอนนั้นก็ทางคุณถวิลเปลี่ยนศรีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ในขณะนั้นก็โดนโยกไปนั่งเป็นที่ปรึกษาสำนักนายกฝ่ายข้าราชการประจำนะฮะแล้วก็ว่าจริงก็เหมือนเด้งเข้ากรุละแล้วก็ตอนนั้นก็มีคุณวิเชียรพจน์โพสีมานั่งชั่วคราวแป๊บหนึ่งแล้วหลังจากนั้นคุณวิเชียรก็ไป นั่งเป็นปลัดคมนาคมแล้วก็ทางคุณเสแมวนะคุณภราดรก็มาแทนตอนนั้นนี่ก็คุณถวิลก็ตัดสินใจยื่นฟ้องตามกระบวนการยุติธรรมไปที่คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมหรือกพคนะฮะแต่ปรากฏว่าทางกพคก็ยกคำร้องไปต่อมาคุณถวิลก็ยื่นศาลปกครองนะฮะแล้วก็ศาลปกครองก็มีคำพิพากษาเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาปีที่แล้วสองห้าเอ๊ะสามสิบเอ็ดพฤษภาสองห้าห้าหกคือปีนี้เนี่ย ก็อ่านคดีว่าเอ่อการยกย้ายออกตำออกจากตำแหน่งในครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ไม่เป็นธรรมนะฮะแล้วก็ให้ คืนตำแหน่งกลับนะฮะก็ปรากฏว่าทาง คุณยิ่งลักษณ์ก็นายกรัฐมนตรีแล้วก็ทางปลัดสำนักนายกคุณธงทองจันทรสุขก็ตัดสินใจยื่นอุทธรณ์ต่อศาลปกครองในคดีดังกล่าวนะฮะแล้วก็ตอนเรื่องก็เงียบๆไปแต่ว่าล่าสุดนี้ก็มีมี การแจ้งมาจากศาลปกครองสูงสุดนะว่า ทางศาลปกครองสูงสุดได้ยุติการแสวงหาข้อเท็จจริงแล้วนะฮะแล้วก็ จากนี้ไปก็คงจะต้องมาพิจารณาว่าจะมีคำพิพากษาอะไรต่างๆยังไงขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวคงต้องมาคุยกับทาง เจ้าตัวนะฮะคุณถวิลเปลี่ยนศรีก็ปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษาสำนักนายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำนะสวัสดีครับคุณถวิลครับ
สวัสดีครับคุณรัชพลครับ
ครับเอ๊ะตอนนี้ตามขั้นตอนที่บอกว่าศาลปกครองสูงสุดแจ้งว่ายุติการแสวงหาข้อเท็จจริง ในวันที่หกกันยาซึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้วบอกว่าเป็นไปตามขั้นตอนศาลนี่อันนี้อันนี้หมายถึงยังไงฮะ
ครับก็ก็ก็เรียนอย่างนี้ครับคุณรัชพลครับคือ
อืม
เรื่องนี้หลังหลังมันมีสองชั้นคือในชั้นศาลต้นหรือศาลปกครองกลาง
อืม
แล้วก็ชั้นศาลปกครองสูงสุดนะ
ครับครับ
ทีนี้หลังจากที่ศาลปกครองกลางเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีนี้
อ่าฮะ
ได้มีคำพิพากษามาแล้วนะครับว่าย้ายย้ายผมไม่เป็นธรรมละต้องต้องคืนตำแหน่งให้ผมละนะฮะ
ครับ อืมอืม
ท่านนายกท่านก็มีสิทธิอุทธรณ์ภายในสามสิบวันท่านก็ไปอุทธรณ์นะฮะ
ฮะ ฮะ
ท่านก็อุทธรณ์ ตามตามขั้นตอนนะฮะ
อืม
เมื่อเมื่อท่านอุทธรณ์ผมก็มีหน้าที่ต้องไปแก้อุทธรณ์
อืมฮึ
นะผมก็ยื่นเรื่องแก้อุทธรณ์ไปท่านนายกท่านก็ให้เจ้าหน้าที่นะมอบหมายเจ้าหน้าที่มาแถลงอะไรต่างๆก็แก้แก้กันไปนะฮะ
ครับ ครับครับ
สรุปก็คือว่าศาล ตุลาการเจ้าของสำนวนเนี่ยก็พิจารณาแล้วเห็นว่าขณะนี้เนี่ย เอ่อมันมีข้อเท็จจริงที่แสวงหาได้นี่เพียงพอแล้วนะฮะ
อืมฮึอืม
ก็เลยให้วันที่หกเนี่ยนะฮะก็ตามขั้นตอนก็คือว่าให้วันที่หกเนี่ยเป็นวันสุดท้ายของการแสวงหาข้อเท็จจริง
อืม
คือคือจะเอ่อทางคู่
คือ คือมีอะไรเพิ่มเติมไม่ได้แล้วว่างั้น
คู่กรณี ไม่ไม่ได้แล้วก็ก็หมายความว่าครบถ้วนแล้วนะ
อืมอืมอืม ครับครับ
ก็เมื่อวันที่หกก็ก็จบไปแล้วนะหกหกกันยาที่ผ่านมา
อืม อืมฮึ
ทีนี้ศาลก็เลยนัดนะฮะนัดนั่งพิจารณาคดีครั้งแรกคือซึ่งก็เป็นไปตามขั้นตอนของศาลหลังจากที่แสวงหาข้อเท็จจริงพร้อมแล้วก็จะนัดนั่งพิจารณาคดี
อืมฮึ อื
ในการนั่งนั่งพิจารณาคดีครั้งแรกเนี่ยนะฮะซึ่งอาจจะมีหลายครั้งแต่ว่าปกติแล้วก็จะครั้งเดียวนะฮะ
มอืมอืม ครับ อืม
ในในศาลกลางก็ครั้งเดียวนะฮะ
อืม
ในขั้นตอนของการนั่งพิจารณาคดีเนี่ยก็ก็จะมีตุลาการ
ฮะ
เจ้าของคดีเนี่ย องค์คณะเนี่ยสามท่านท่านก็ท่านก็จะนั่งฟังนะฮะ
อืมอืม อืม
แล้วก็จะมีตุลาการผู้แถลงคดีหนึ่งท่านพิเศษ
อืม
นะ
อืม
ตุลาการผู้แถลงคดีเนี่ยท่านก็จะ รวบรวมข้อมูลสรุปหลักกฎหมายต่างๆนะฮะ
อืม
แล้วท่านก็จะ วินิจฉัยนะวินิจฉัย
ฮะ
ต่อต่อศาลต่อองค์คณะซึ่งก็เปิดให้คู่ความทั้งสองทั้งสองฝ่ายเข้าไปรับฟังได้
อืม
มันมันก็จะเป็นแนวทางแล้วครับคุณรัชพลครับว่า
แต่ตอนนี้คือโต้แย้งไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะก็คือ
เออไม่ไม่มีแล้วเป็นเป็นเรื่องของศาลแล้ว
ก็คือตุตุลาการผู้แถลงคดีก็เหมือนสรุปสำนวนทั้งหมดว่างั้นอืมอืม
ใช่ใช่ใช่สรุปข้อเท็จจริงประเด็นข้อกฎหมายแนวทางของคดี
อืมอืมอืม ครับ
ทางทางศาลทางองค์คณะทั้งสามท่าน ท่านก็จะนั่งฟังเฉยๆนะท่านก็จะไม่มีอะไรออกมา
อืม อืม
ท่านก็รับทราบ ทางตุลาการที่ผู้แถลงคดีนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะนัดวันเอ่อนัดวันเอ่อมีคำพิพากษา
อืม
ซึ่งซึ่งถ้าดูใน
มันอาจจะวันเดียวกันก็ได้ใช่ไหม
เอ่อส่วนใหญ่แล้วก็จะนัดวันหลังนะ
อ๋อวันหลังเหรอฮะอืม
ฮะซึ่งซึ่งซึ่งท่านท่านก็คงต้องต้องกลับไปพิจารณาว่าที่ตุลาการแถลงคดีมีประเด็นอะไรบ้างที่ท่านเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงนะฮะ
อืมอืม
ก็ก็ก็ไม่ถือว่า ผูกพันต่อต่อตุลาการเจ้าของคดี
ครับ
เจ้าของสำนวนคดีนะฮะ
อืม
ทีนี้ในในชั้นศาลปกครองกลางเนี่ยนะครับก็เรียนว่า
อืม
หลังจากที่นั่งพิจารณาคดีครั้งแรกแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ประมาณหลังจากนั้นก็ประมาณสักสักสองสัปดาห์ทางศาลก็แจ้งมาว่าจะนัดอ่านคำพิพากษา
อืม
ครับอันนี้อันนี้ก็ ทีนี้ในขั้นศาลปกครองสูงสุดผมผมก็ยังไม่ทราบว่าจะเป็นไปอย่างนั้นไหม
อืม
นะแต่ถ้าดูแล้วขั้นตอนก็คงคงจะใกล้เคียงกันคงจะใกล้เคียงกัน
แล้วแล้วเขาจะนัดเอ่อนัดแรกเมื่อไหร่ฮะ
เออยังยังไม่ทราบครับวัน
อ๋อฮะ
วันที่นั่งพิจารณาคดีครั้งแรกคือพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
ยี่สิบสี่เนี่ยนะฮะเอ่อศาลก็จะอาจจะบอกก็ได้นะครับว่าแล้วศาลจะนัดมาฟังคำพิจารณาคดีหรือว่าถ้าศาลเห็นว่า
อ๋อพรุ่งพรุ่ง โทษโทษฮะคือพรุ่งนี้เหรอฮะที่นัดครั้งแรกเนี่ย
ครับ ครับพรุ่งนี้ยี่สิบสี่ฮะยี่สิบสี่นัดนัดยี่สิบสี่
อ๋อเหรอฮะอืม
ถ้าถ้าใช้เกณฑ์ขั้นตอนเดิมผมเรียกว่าประมาณสัก
อืม
กลางกลางตุลาไม่น่าเกินกลางตุลาก็ก็น่าจะน่าจะมีคำพิพากษาได้อันนี้อันนี้หมายความว่าผมผมผมคาดคะเนเองนะฮะ
อืมอืม ครับครับคือประมาณสองสัปดาห์ที่ว่าใช่ไหมอืม
ทางทางศาลอาจจะเป็นอย่างอื่น ครับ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 ก็
หรือไม่เกินยี่สิบวันอ่ะสมมุตินะฮะ
อ่าฮะฮะฮะ
อืมก็หมายถึงว่าพรุ่งพรุ่งนี้คือตุลาการเจ้าของสำนวนเนี่ยจะเป็นคนแถลงก่อน
ก็ประมาณ ครับถูกต้องครับถูกต้อง
แล้วหลังจากนั้นก็องค์คณะก็ไปพิจารณาแล้วก็
ครับ
นัดพิพากษา
ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
อื มครับครับ นิดดูดูแล้วมั่นใจไหมฮะเนี่ยจากมันมันมีข้อมูลใหม่อะไรเข้าไปไหมอ่ะเท่าเท่าที่
ผม ยังเรียนคุณรัชพลอย่างนี้ครับ
อืม
ในคำแถลงแก้แก้อุทธรณ์ผมเนี่ยนะคือท่านนายกอุทธรณ์ผมไปแก้อุทธรณ์
ครับ ครับ
ผมผมไม่ได้แก้อะไรเลยเพราะว่าผมมั่นใจในคำพิพากษาของศาลปกครองกลาง
อืมอืมอืม
ผมก็ขอใช้คำพิพากษาของศาลปกครองกลางเป็นเป็นเป็นคำแก้แก้อุทธรณ์ของผมไปด้วย
อืมอืม
แล้วก็ดูแล้วที่ ที่ศาลส่งมาให้ผมรับทราบเนี่ยก็เห็นแล้วไม่มีไม่มีประเด็นอะไรใหม่นะ
หมายถึงว่าทางทางทางรัฐบาลหมายถึงทางสำนักนายกก็ไม่ได้มีประเด็นใหม่อืม
ครับ ครับ ครับมีมีอยู่สองประเด็นฮะซึ่งก็เป็นซึ่งก็เป็นประเด็นเดิมนะประเด็นแรกก็คือว่าในเรื่องของรูปแบบขั้นตอนวิธีการเนี่ย
อืม อืม
นะซึ่งศาลกลางเนี่ยศาลปกครองกลางเนี่ยเห็นว่าดำเนินการไม่ถูกต้อง
อืม
ในเอ่อคือในรายละเอียดก็คือเรื่องของวันอนุมัติเห็นชอบให้โอนรับโอนเนี่ยมันไม่มันเกิดเหลื่อมๆกันอยู่ไม่เป็นไปตามขั้นตอนว่างั้นนะฮะ
อืม อืมอืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางท่านนายกโดยทางอัยการก็ก็แก้ไปว่าเอ่อ การย้ายหรือโอนข้าการเนี่ยมันไม่มีรูปแบบขั้นตอน
อืม
วิธีการที่แน่นอน
อืมอืม
ที่ผ่านมาก็ ก็ก็ใช้ทั้งหลายวิธีด้วยกันทั้งทำเป็นลายลักษณ์อักษรทั้งเห็นชอบก่อนเห็นชอบหลังอะไรอย่างทำนองนี้นะฮะ
อืม ฮะ
นะแล้วก็ได้ยกตัวอย่างว่าตอนย้ายอดีตเลขาพลโทสุรพลก็ดีหรือแม้แต่ เลขาคนปัจจุบันในช่วงที่เป็นรองก็ใช้วิธีที่แตกต่างกันออกไป
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็โต้แย้งว่าที่ศาลปกครองกลางบอกว่าการย้ายของเขานั้นไม่เป็นไปตามรูปแบบขั้นตอน วิธีการที่กำหนดไว้นั้นก็
ครับ
ไม่น่าจะใช่อันนี้นี่ประเด็นหนึ่งนะฮะประเด็นหนึ่งนะ
อืม อืม อืม
ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ต้องแล้วแต่ศาลท่านจะว่าอย่างไงนะส่วนประเด็นที่สองเนี่ยก็เป็นประเด็นสำคัญของของของเรื่องนี้นะฮะที่ที่เป็นกรณีกันอยู่ก็คือว่า
อืม อืม
เอ่อกรณีที่ศาลปกครองกลางอันนี้คำแก้คำอุทธรณ์ของท่านนายกนะฮะว่ากรณีที่ศาลปกครองกลางเนี่ย
ฮะ
ได้วินิจฉัยว่าตำแหน่งที่ปรึกษากับตำแหน่ง เลขาธิการนะฮะหรือว่าตำแหน่งเทียบเท่าปลัดกระทรวง
อืม
สี่สิบเอ็ด เนี่ย
อืม
มันตำแหน่งไม่เท่าไม่เท่ากันความสำคัญของตำแหน่งไม่เท่ากัน
อืม
นะฮะเพราะงั้นเนี่ยเอ่อต่อไปเขาก็ย้ายใครไม่ได้
อืมอืม
นึกออกไหมครับต่อไปก็ย้ายใครไม่ได้เพราะตำแหน่งไม่มีความสำคัญไม่เท่ากันเนี่ย
อืม
ทางท่านนายกท่านก็แก้ว่าตำแหน่งทุกตำแหน่งในระดับนี้มันมีมันมีค่าเท่ากัน
อืมอืม
นะเพราะงั้นก็ย้ายใครก็ได้นะฮะ
คือถือว่าเป็น สี่สิบเอ็ดเหมือนกัน
ครับครับครับทีนี้ประเด็นนี้ผมผมก็นึกย้อนไปนะว่าความจริงแล้วการที่ศาลกลางบอกว่าตำแหน่ง
อืม
ที่ปรึกษานายกเนี่ยมีความสำคัญน้อยกว่าตำแหน่งเลขาธิการสมช
อืม
มันเป็นเรื่องที่ทางฝ่ายท่านนายกเองนะฮะ ในชั้นศาลชั้นต้นเนี่ยนะฮะศาลกลางเนี่ยนะ
อืม
เป็นคนบอกเองว่าย้ายผมเนี่ยย้ายจากตำแหน่งนี้ไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นในระดับนโยบายด้วยซ้ำไป
อืม
ก็คือบอกว่าตำแหน่งที่ปรึกษานายกฝ่ายการประจำเนี่ยไปทำงานที่สูงกว่าระดับที่ผมเคยทำอยู่
อืม
อันนี้อันนี้อยู่ในอยู่ในเหตุผลที่ย้ายผมเลยนะฮะ
อืม
เพราะงั้นเนี่ยพอมาถึงตอนนี้
อืมมาบอกว่าเท่ากันอืม
ก็จะไปแก้ แก้ว่าเท่ากัน
อืม อืม
ผมก็บอกผมก็คิดว่าศาลศาลความจริงศาลคงไม่ติดใจนะว่าว่าจะย้ายไปที่ไหนอะไรต่างๆแต่ว่า
อืม
ตอนที่ศาลติดใจคือว่าคุณย้ายไปนี่โดยชอบโดยกฎหมายชอบโดยระบบคุณธรรมหรือไม่ต่างๆนะ
อืมครับ
ซึ่งโดยโดยสาระสำคัญโดยความคิดเห็นของผมเนี่ยผมก็ยืนยันนะว่าฝ่ายการเมืองหรือท่านนายกหรือรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงเนี่ย
ฮะ
ต้องมีอำนาจย้ายนะต้องมีอำนาจย้ายนะ
อืมอืม
ถ้าไม่มีอำนาจย้ายเนี่ยไม่ไม่สามารถที่จะบริหาร ราชการแผ่นดินที่ตัวเองรับผิดชอบสูงสุดได้
ครับ
เพียงแต่ว่าการย้ายนั้นเนี่ยมันต้อง ต้องมีเหตุมีผลนะต้องเป็นไปตามระบบคุณธรรมซึ่งเขียนไว้ทั้งในรัฐธรรมนูญทั้งในกฎหมาย
อืม อืม อืม
การการพลเรือนทั้งในประมวลจริยธรรม
อืม
ส่วนกรณีของผมเนี่ยก็ต้องพิจารณาดูว่าเป็นไปตามนั้นหรือเปล่า
อ่าฮะอืมฮะ
ถ้าเป็นไปตามนั้นก็จบก็ย้ายผมได้นะ
อืมแต่
แต่ว่ามันก็มีข้อสงสัยว่า ผมเพิ่งเข้ามา <laughs> ท่านนายกยังยังนั่งเป็นนายกอยู่ได้ไม่ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำไปนะ
อืมฮึ
ยังไม่เคยเจอหน้าผมด้วยซ้ำไปก็ย้ายผมแล้วอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมนะ
อืมอืมอืม
นะหรือว่า
แล้วแล้วหลังจากย้ายก็ย้ายคุณวิเชียรมาแป๊บเดียวก็ทางคุณภราดรก็มาแทนละอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับแล้วก็แล้วก็มีประเด็นเรื่องไปเกี่ยวพันกับ ผลประโยชน์ทับซ้อนที่สำนักงานตำรวจเพื่อเคลียร์ตำแหน่งคุณวิเชียรให้คุณเพียวพันธ์เข้ามาอีก
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องรังเกียจเดียดฉันเรื่องผมเป็นพวกพรรคประชาธิปัตย์
อืมอืม
อยู่ในสอช
ครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นสาระสำคัญของเรื่องแหละครับว่าถ้าย้ายด้วยเหตุผลอย่างนี้มันก็ไม่สอดคล้องกับระบบคุณธรรม
อืม อืมอืมอืมคือก็
นะ อันนี้นี่ในความเห็นผมนะฮะส่วนศาลท่านท่านจะว่ายังไงก็ก็ก็
ครับ ครับ
ก็เป็นเรื่องของท่านนะครับ
เอ๊ะแต่แต่ทีนี้แต่นี้อย่างหลายคนก็มองว่าก่อนหน้านี้มันมีกรณีเทียบเคียงหลายๆกรณีแต่ว่า
ครับ
เวลามีศาลปกครองกลางตัดสินมาปั๊บส่วนใหญ่ก็โอเคก็ไม่ค่อยอุทธรณ์ละก็เหมือนกับแบบก็เอายอมย้ายกลับไปแต่จะย้ายโดยวิธีดึงๆหรือว่าอะไรไงเดี๋ยวว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่กรณีนี้เขาอุทธรณ์ต่อเนี่ยอันนี้อันนี้คุณถวิลมองว่ามัน
ใช่ใช่ ผม
อืม
ความจริงก็อยากจะพูดว่าว่าว่าสองมาตรฐานด้วยซ้ำไปนะเทียบเทียบได้ง่ายๆว่ากรณีของท่าน
อืม
ท่านพีรพลไตรทศาวิทย์นะฮะ
อืม
ท่านอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยอันนั้นอันนั้นจบที่ศาลศาลกลาง
อืม
ไม่ไม่ถึงศาลอุทธรณ์เพราะท่านนายกท่านไม่อุทธรณ์คือท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับไม่อุทธรณ์คดีก็ถึงที่สุดไป
อืมอืม อืม
เอ่อแต่ว่ามาในชั้นนี้เนี่ยทางทางฝ่ายเอ่อ ผมได้ยินท่านปลัดสำนักนายกท่านปลัดธงทองเนี่ยท่านก็พูดว่ากรณีนี้มันต่างกันออกไปเพราะว่า
อืม
เอ่อกรณีท่านพีรพลนั้นท่านเกษียณไปแล้ว
อืม
สองปีนะฮะ
อืมอืม
แต่กับผมเนี่ยยังไม่เกษียณ
อ๋อหมายถึงถ้าย้ายก็ต้องเอาตำแหน่งกลับให้มันจะยุ่งว่างั้นอืมอืม
ครับ ความจริงมันก็ไม่ยุ่งอะไรแล้วครับมายังไงก็ถอยอย่างนั้นได้ผมผมก็ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะ มันไอ้มาตรฐานการปฏิบัติเนี่ย ต้องดูว่าเกษียณหรือไม่เกษียณ
อืม
หรืออย่างนั้นหรือ และในความคิดเห็นผมเนี่ยยิ่งไม่เกษียณนะครับยิ่งคืนความเป็นธรรมให้เขาได้อย่างแท้จริง
อืม อืมอืม
จะยิ่งรีบปฏิบัติด้วยซ้ำไปนะฮะ
อืม
ก็ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ก็ ผมก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนของศาลของการกระบวนการยุติธรรม
แต่นี่มันก็มีประเด็นที่คนมองว่าสมมุติว่าศาลปกครองสูงสุดเอ่อให้คืนตำแหน่งเนี่ย
ครับ
คุณถวิลจะเดินต่อทางปปชไหม
นี่อย่างนี้ครับเรื่องปปดีแล้วคุณณัฐพลถามผมเรื่อง
ฮะฮะ
ปปชเนี่ย ผมผมมีสิทธิ์ไปร้องตั้งตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มย้ายผมแล้วล่ะ
อ่าฮะ
หรือหรือจังหวะที่ดีที่สุดที่ผมจะไปร้องปปชคือจังหวะ วินิจฉัยออกมาว่าว่าย้ายผมไม่เป็นธรรม
อืม
การณรงค์ท่านก็ท่านก็เปิดทางให้แล้วนะครับว่ามีผมผมมีสิทธิ์ที่จะร้องแล้วนะ
อืม
ทีนี้ผมผมได้พูดกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะว่าผมเนี่ยรับราชการมาตลอดชีวิตหมายว่าชีวิตทำงานผมก็รับราชการมาตลอดไม่เคยทำอย่างอื่นเนี่ยนะฮะ
ฮะ อืม
จนเติบโตมาเป็นการระดับสูงสุดของหน่วยเนี่ย
อืม
ผมก็มองเห็นอย่างนี้นะครับว่ารัฐบาลเนี่ยนะถ้าจะต้องพ้นตำแหน่งไปนายกต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ครม.ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทั้งคณะเนี่ย
อืม
มันควรจะไปด้วยความผิดพลาดในการบริหารงาน
อืม
นะครับไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชันหรือทำให้ชาติบ้านเมืองเสียหาย
อืม
เอาอย่างเช่นจำนำข้าวอย่างนี้หรืออะไรต่างๆพวกนี้ไอ้อย่างนั้นดู
อืมอืม อืม
ค่อยเป็นเรื่องสาธารณะหน่อยนะ
อืม
แต่ถ้านายกต้องหยุดปฏิบัติราชการเพราะปปช เอ่อ สั่งว่ามีมูลปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหนึ่งห้าเจ็ดกรณีย้ายปลัด เทียบเท่าปลัดกระทรวงคนหนึ่งเนี่ยผม มันจะเกินไปนิดหนึ่ง
อื
นะ
ม
เกินงามไปนิดหนึ่งคือเป็นไม่ได้ในทางเทคนิค แต่ว่าในทางเหตุทางผลอย่างที่ผมเรียนแล้วว่ารัฐบาลจะไปก็ควรจะไปด้วยวิธีทางที่บริหารงานผิดพลาดทำความเสียหาย
อืม ไม่แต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 ่ถ้ามองอีกแง่มุมนะฮะคุณถวิลผมผมก็ไม่ได้ยุนะแต่หมายถึงว่าถ้ามองอีกแง่หนึ่งเนี่ยคือเราก็ต้องยอมรับว่าเอ่อนักการเมืองเนี่ยไม่ไม่ใช่สมัยนี้ละทุกยุคทุกสมัยเนี่ยมันก็มีลักษณะการโยกย้ายที่ว่าจริงๆก็ไม่เป็นธรรมเนี่ยไม่ค่อยใช้ระบบคุณธรรมหรือบางครั้งก็โยกย้ายเอ่อแบบอย่างที่เราเห็นเห็นกันหลายๆกรณีแล้วมันก็ทำให้ข้าราชการเนี่ยจำนนต่อการที่จะต้องเข้าไปสู่ระบบอุปถัมภ์เพราะไม่งั้นตัวเองก็โดนเด้งไปนู่นไปนี่ใช่ไหมฮะอย่างเอาง่ายๆนี่กำลังจะมีการโยกย้ายใหญ่ปลายเดือนนี้หลายๆตำแหน่งทั้งในตำแหน่งผู้ว่าในตำแหน่งปลัดกระทรวงที่นั่นที่นี่เนี่ยเราก็เห็น
ครับ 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 ใช่ ใช่
ประสบการณ์ที่ผ่านมาร่วมสิบปีความจริงมันก่อนหน้านี้แต่มันมาแรงๆแถวสิบปีเนี้ยก็คือมันก็มีการเอาคนของตัวเองเนี่ยใครไม่สวามิภักดิ์ก็ไม่ได้ขึ้นละ เอ่อมันก็เป็นผลพวงที่ทำให้ไอ้ระบบทุจริตคอร์รัปชันต่างๆมันเกิดขึ้นอย่างที่เขาว่ากันว่าระบบคอร์รัปชันเนี่ยมันก็เป็นส่วนผสมระหว่างนักการเมืองข้าราชการแล้วก็เอกชนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าถ้ามองในมุมนี้ผมคิดว่ามันก็ต้องข้าราชการก็ต้องลุกขึ้นมาที่จะต่อสู้ในเรื่องนี้เหมือนกันไม่งั้นมันก็จะต้องเข้าไปสู่ไอ้ระบบเนี้ยระบบที่เราเห็นอยู่เนี่ย
ครับ แน่นอนนะแน่นอน ครับแน่นอน ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าอันนี้มองในมุมมุมผมไม่ได้เป็นข้าราชการผมอาจจะพูดได้แต่ว่าแต่ว่ามองจากความเป็นสื่อเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันควรจะมีคนทำอะไรกับเรื่องนี้
เห็น
เหมือนกันนะ
ผมผม ผมเห็นด้วยคุณรัชพลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะเห็นด้วยทั้งหมดเลยนะ
ฮะ ฮะ
ไอ้ไอ้ระบบอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ระบบราชการเนี่ยมันง่อยเปี้ยเสียขา
อืม
แล้วก็กลายไปเป็นเครื่องมือในการที่จะทุจริตคอร์รัปชันหรือทำในสิ่งที่ไม่ชอบอะไรต่างๆพวกนี้ไป
ครับ ครับ
ข้าราชการก็ต้องยอมเพื่อความก้าวหน้าเพื่อความอยู่อย่างปกติสุขนะ
อืม อืม
ก็ก็เป็นเรื่องที่ไม่ไม่ไม่ดีไม่ชอบนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็ที่คุณรัชพลบอกว่าก็ควรจะต้องต้องให้มีบทเรียนบ้างสำหรับผู้ที่รู้แก่อำนาจเนี่ยนะ
อืม ฮะ
ผมผมผมก็เห็นด้วยนะแล้วความจริงแล้วเนี่ยนะโอกาสน้อยมากนะครับคุณรัชพลนะที่ฝ่ายการเมืองเนี่ยนะจะจะผิดพลาดอย่างนี้เพราะว่า
อืม จะพลาดจะพลาดขนาดนี้ว่างั้นเออเออเออ
เออฮะ กฎหมายต่างๆนี่เขียนให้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 เป็นคุณแก่ฝ่ายฝ่ายการเมืองที่จะย้ายได้ตาม
ครับ
ตามที่เห็นชอบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอย่าให้มันเกินเลยเท่านั้นเอง
อืม อืมอืมอืม
นะครับ อย่างไรก็ตามครับคุณรัชพลครับในในส่วนผมเนี่ยผมเห็นว่า คืออย่างนั้นก็มีเหตุผลว่าควรจะต้องให้ให้ให้มีการเนี่ยบ้างอะไรบ้างนะ
อืมฮึ
แต่ว่าในส่วนผมเนี่ยที่เรียนแล้วว่าผมเห็นว่า รัฐบาลเนี่ยในทางในทางสาธารณะเนี่ยก็ควรจะ ควรจะต้องรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นนะ
อืมอืม
แต่ เสียหายอย่างที่ว่าก็ไปทำให้ระบบราชการมันมันมันเพี้ยนไป
อืม
ก็เป็นผลเสียต่อต่อต่อส่วนรวม
อืม
ก็ก็อย่างนี้ครับคุณรัชพงศ์ครับถ้า
ครับ
ถ้าศาลสูงสุด
อืม
ออกมาแล้วหรือว่ายืนยันยังไงแล้วเนี่ย
อืม
แล้วกรณีนี้แหละครับถ้าถ้ายังมีการ เอ่อดึงเรื่อง
อืมอืมอืม
หรืออะไรต่างๆพวกนี้นะ
อืม
ก็ก็คงก็คงต้องดำเนินการแหละครับก็คงต้องดำเนินการนะ
อืม แต่ถ้าศาลปกครองสูงสุดตัดสินเอ่อให้คืนตำแหน่งจริงๆนี่โดยขั้นตอนก็ไม่ไม่มีทางเลือกอะไรใช่ไหมฮะก็คงต้องต้องให้กลับไปรับตำแหน่ง
ครับครับเพราะว่าผมขอผมไม่ได้ขอไปที่อื่นนะแล้วแล้วผมก็ไปที่อื่นไม่ได้ครับเพราะว่าผม
อืม อืม
ผมเห็นความความไม่ไม่ไม่ถูกต้องในราชการอยู่ไปเที่ยว
อืมฮึ
ไปเที่ยว คนอื่นไปเที่ยวตัดหน้าคนอื่นในกระทรวงที่เขาทำงานมาตลอดชีวิตไม่ถูกอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม ครับครับ
ก็ก็คงไม่ไปผมก็ขอท่านขอทางศาลว่ากรุณาให้ผมกลับไปที่เดิมนะ
อืม เพราะคุณคุณถวิลนี่โทษนะต้องเกษียณนู่นเลยใช่ไหมห้าเจ็ดนู่น
อ่าอีกปีหนึ่งครับคุณคุณรัชพลอีกปีหนึ่งฮะคือห้าเจ็ดนะฮะคือห้าเจ็ด
อีกปีหนึ่งนะอืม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  เพราะยังไง
ก็ก็ไม่ความจริงแล้วในทางปฏิบัติ
อืม
ก็ไม่มีอะไรฮะก็มาเอ่อมายังไงก็ถอยกลับไปอย่างนั้นนะฮะ
อืมอืม
ก็ถ้าในทาง ก็ต้องถือว่าผมไม่ไม่ไม่พ้นตำแหน่งมาก่อน
อืม
เลยส่วนคนที่มาเป็นก็ถอยกลับกันไป
อืม อืม
นะฮะ ก็ทางกฎหมายทำได้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นคือทำให้เป็นในในทางที่เป็นจริงด้วยกลับคืนได้จริงเยียวยาได้จริง
แต่จะ ฮะ อ๋อ อืมแต่นี้มันก็อาจจะมีผลพวงในแง่การแสดงความรับผิดชอบในเชิงการเมืองอะไรอันนั้นก็เป็นเรื่องทางการเมืองเขาต้องไปว่ากันต่อใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับอันนั้นก็แล้วแต่อันนั้นก็แล้วแต่นะนั้นก็แล้วแต่
อืมแต่แต่แต่อ่าแต่ว่าในกรณีที่เอ่อฟังดูก็เหมือนว่าถ้าเกิดว่าเกิดเอ่อศาลตัดสินเป็นคุณกับทางคุณถวิลเนี่ยแล้วก็ยังมีการดึง ก็อาจจะต้องพิจารณาแล้วว่าจะต้องไปปปชอีกหรือเปล่าใช่ไหมฮะ
เอออันนั้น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 มันจะมีน้ำหนักมากกว่าเดิมแล้วนะครับว่าว่าว่าผมผมผมก็
อืมเข้าใจ ครับ
ก็ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะข้าราชการที่ดีให้ให้เกียรติแล้วก็เคารพซึ่งกันและกันกับทั้งฝ่ายการเมือง
อืม อืมอืม
ความจริงเขาก็ออกแบบมาให้ทำงานร่วมกันนะไม่ได้ออกแบบมาให้ใคร
เอ๊ะแต่ความจริงความจริงมองในมุมหนึ่งในแง่ของการเมืองเนี่ยเขาก็สามารถย้ายกลับไปนั่งในตำแหน่ง เดิม แล้วก็ทำเรื่องย้ายใหม่อีกทีก็ได้นะเพื่อให้มันถูกขั้นตอนอะไรเงี้ย
เออ ก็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 ได้แล้วแล้วก็ต้องเป็นไปตามก็ฟ้องศาลกันอีก เพราะถ้าไม่เป็นตามก็ฟ้องศาลกันอีกก็ยุ่งกันใหญ่แล้วยุ่งกัน
อ๋อ อืมอืมอืม
คุณคิดว่าคงไม่มีแล้วล่ะครับเพราะแค่นี้ก็ยุ่งแล้วบ้านเมืองยุ่งเรื่องอื่นเยอะแยะ
ครับครับนี่คุณถวิลมองกรณีนี้อ่ะสุดท้ายนี่เป็นยังไงครับคือผมเมื่อกี้ผมก็มองในฐานะสื่อละว่าเอ๊ะผมก็มองว่าไอ้ระบบราชการเรานี่มันหลังๆนี่มัน
ครับ
มันง่อยเปี้ยเสียขาจริงๆนะ
ผมผมก็เสียใจครับว่า
อืม
ในในภาวะที่บ้านเมืองทางการเมืองก็ขัดแย้งกันมากนะก็ความจริงผมดูแล้วการเมืองไม่ได้เข้มแข็งนะอ่อนแอในขณะนี้
อืม
นะฝ่ายประจำเนี่ยซึ่งซึ่งควรจะเป็นหลักของบ้านของเมืองอีกหลักหนึ่งเนี่ยก็
อืม อืม
ก็ง่อยเปรี้ยเสียขาไปด้วยนะ
อืม
การการพวกผมเองก็ทำร้ายกันเองบ้างอะไรกันเองบ้างนะเพื่อ
อืมอืม
ความก้าวหน้าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมเนี่ยก็ได้สัจธรรมนะครับ
อ่ะ
ว่าไอ้ตำแหน่งพวกนี้เราไม่ไปจากมันมันก็ไปจากเรา
อืม
ผมปีหน้าผมก็ผมก็ต้องพ้นตำแหน่งไปเกษียณไปนะ
ครับ
ไม่ได้อยู่คงทนอะไรต่างๆพวกนี้นะ
อืม อืมอืม
ครับก็ก็เสียใจอยู่ฮะที่ว่าหนึ่งระบบราชการเราก็ก็ก็พลอยเพี้ยนพลอย
อืม
พิกลพิการไปด้วยแทนที่จะเป็นหลักให้กับชาติบ้านเมือง
นะฮะข้าราชการระดับปลัดกระทรวงหลังๆนี่ว่าจริงๆก็มาโดยการเมืองหมดเลยนะ
ครับ
อืม
มันก็มันก็ทำความคับแค้นใจให้ให้กับหลายท่านนะเขาเขาก็พูดไม่ออกนะ
อืม อืม
มันกลายเป็นว่าคนไม่วิ่งคนไม่ยอมก็ต้องไปวิ่งไปยอมลดศักดิ์ศรีความเป็นคนความเป็นมนุษย์
อืม
ผมเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะผม
อืม อืม
ผมทำอย่างนั้นไม่ได้นะทำอย่างนั้น
อืมอืมครับอ่ะ
แล้วก็จะไม่ทำด้วยฮะไม่ทำไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะไม่ทำอย่างนั้น
ครับครับอ่ะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรารอดูที่ศาลปกครองสูงสุดนิดนึงนะฮะว่าจะกำหนดวันว่าจะพิพากษามีคำพิพากษาวันไหนอีกทีถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับครับครับคงคงต้องเป็นอย่างนั้นนะครับคุณรัชพลนะ
ครับ ครับครับฮะฮะต้องขอบพระคุณนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับฮะก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับคดีของคุณถวิลเปลี่ยนศรีเนี่ยนะฮะก็สรุปแล้วศาลปกครองสูงสุดนัดพรุ่งนี้นะฮะนัดแรกเนี่ยนะฮะ ก็ดูตามรูปคดีแล้วก็เนื่องจากว่าคงจะไม่มีเอ่ออะไรแล้วก็คงจะเป็นลักษณะมา เขาเรียกอะไรล่ะเอ่อศาลที่เป็นคนผู้พิพากษาที่เป็น ตุลาการเจ้าของคดีก็คงจะมาแถลงสรุปนะฮะแล้วก็คงจะนัดหมายที่จะมีคำพิพากษากันก็เท่าที่ประมาณการก็น่าจะไม่เกินยี่สิบวันหรืออาจจะสักสองสัปดาห์นะฮะ ก็เนี่ยฮะก็คงจะมี มีคำพิพากษาออกมาหลังจากนั้นคงต้องมาดูต่อละว่าผลออกมาเป็นยังไงนะฮะ อ้าวก็ช่วงนี้ผมลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมา สิบเอ็ดนาฬิกาอีกที